ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีก วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก ของเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อากาศอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา ฝนตกมาตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานเย็นประมาณสักหกโมง มาถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุด แต่ตกพรำๆอยู่ตลอด <coughs> จะทำอะไรกับฝนได้ เพราะว่าธรรมชาติ พุทธเจ้าทรงตรัสว่าฝนก็คือธรรมชาติ ใครจะไปห้ามธรรมชาติว่าอย่าแดด อย่าตก อย่ามืด หรือตกอย่าตกมาก อย่าตกน้อย ก็ไม่มี อำนาจที่จะไปทำอย่างนั้น <coughs> นะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่านี่คือเหตุที่เรียกว่าเป็นธรรมชาติ อันนี้นอกตัวเรา แล้วนี่มาถึงตัวเราก็คือ เราก็ไม่สามารถทำอะไรได้กับตัวที่เรียกว่าเป็นตัวเราที่ประกอบด้วยดินน้ำไฟลม นะ มี <coughs> รูปมีนามประกอบกัน เราไม่สามารถที่จะสั่งตัวเราว่าอย่าแก่นะ อย่าเจ็บนะ อย่าตายนะ อย่าเป็นอย่างอื่นนะได้เลย ในที่สุดกายนี้ก็เป็นอย่างอื่น ไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ ด้วยเหตุนี้แหละพุทธองค์ทรงตรัสว่า จึงไม่เป็นสิ่งที่สมปรารถนา มนุษย์พรหม ยักษ์เทวดาคนธรรพ์ หรือสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานหรือเปรตวิสัยเป็นต้น ไม่มีสิ่งที่ทำให้สมปรารถนา ก็คือ เมื่อเราเป็นอย่างนี้แล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปเนี่ย ไม่เป็น มันเป็นไปไม่ได้ แต่เป็นไปตามกฎธรรมชาติอย่างนี้ นั้นวันนี้จะพาญาติโยมมาศึกษา ในประเด็นหมวดธรรมที่พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า กรรมย่อมติดตามผู้กระทำ เหมือนดังริมสลักติดล้อรถแล้วหมุนไป ลาหุนกรรมใดก็ตามที่พิจารณาแล้วแล้วแล้วเล่าเล่า กรรมนั้นเมื่อกระทำลงไปด้วยกายก็ตามด้วยวาจาก็ตามด้วยใจก็ตาม กรรมนั้นไม่เป็นไปเพื่อการเบียดเบียนตัวเองด้วยไม่เบียดเบียนผู้อื่นด้วย กรรมนั้นเป็นกรรมดี กรรมใดก็ตามที่กระทำด้วยกายก็ตามด้วยวาจาก็ตามด้วยใจก็ตาม เป็นไปด้วยการเบียดเบียนทั้งตนเองด้วยทั้งผู้อื่นด้วย กรรมนั้นไม่ดีควรเลิกกระทำ อันนี้เราจะทำยังไงล่ะ ในท่ามกลางของจิตเนี่ย ก็เป็นธรรมชาติอีก ใครจะห้ามจิตว่าขอจิตนี้อย่าคิดเลย ก็ไม่ได้ เพราะว่าอาหารของจิตคือความคิดนะ นะจิตมันมีอาหารคือความคิด นั้นกายของเรามีอาหารคือข้าวน้ำนะ ข้าวน้ำแล้วก็ที่มันเกิดที่เรียกว่าดินน้ำไฟลมนั่นแหละ เป็นตัวประกอบอย่างเงี้ย <coughs> ทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แหละ ญาติโยมทั้งหลาย ทำไมถึงบอกว่ากรรมเป็นเหมือนลิ่มติดล้อรถแล้วหมุนไป ก็เพราะว่ากายนี้เป็นกรรมเก่าเมื่อจะกระทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายนี้ วาจานี้ก็เป็นกรรมเก่าเพราะว่ามีการปรุงแต่งออกมา ใจนี้ก็เป็นกรรมเก่าเมื่อจะไปทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายวาจานี้นะฮะ <coughs> นั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าเมื่อทำกรรมชั่วกรรมชั่วก็จะติดเราไปเหมือนเงาติดตัว เรารู้ว่าทำความดีก็เป็นความดีนั่นแหละติดตัวเราไปเราก็หันมาทำความดี เมื่อเรามีความดีเป็นที่ไปในเบื้องหน้าเป็นที่ไป ติดตามตัวเราแล้วเราก็ย่อมไม่กลัวตาย ไม่กลัวอุปสรรคปัญหาอันใดเพราะว่าความดีย่อมเป็นเหมือนเกาะเป็นเหมือน ตัวคุ้มกันคุ้มภัยให้เรา นั้นพระองค์ทรงตรัสว่าเมื่อเรามีความดีมีเมตตามีความปรารถนาดี ต่อสัตว์ทั้งหลายในโลกแล้วไม่ว่าเราจะไปทิศไหน ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศนั้นก็เป็นทิศที่มีความสุขความสงบความร่มเย็นและความปลอดภัย เห็นไหมฮะมันเป็นอย่างนี้ <coughs> ท่านท่านทั้งหลายที่ เป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือเป็นภิกษุภิกษุณีที่เรียกว่าบริษัทสี่เนี่ย ก็จึงตั้งมั่นอยู่ในความดีเมื่อเราตั้งมั่นในความดีแล้ว ความดีก็หมุนเราไป สู่ที่ดี ทางที่ดีก็คือไปสู่มนุษย์ที่ดี ไปเกิดเป็นเทวดาในภูมิต่างๆ อันเนี้ยเรียกว่าความดีเป็นตัวส่งผล แต่ถ้าเกิดความไม่ดีก็ความไม่ดีก็หมุนไป ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างสัตว์นรกบ้างเปรตวิสัยบ้างซึ่งก็ไปตามเหตุอย่างนี้ อันนี้แหละเมื่อเราเข้าใจหลักกรรมคือการกระทำแล้ว เราจะระมัดระวังกรรม ที่จะกระทำ เมื่อเราระมัดระวังกรรมแล้วไม่ให้กรรมในทางไม่ดีเป็นตัวนำไป เราใช้กรรมดีเป็นตัวนำไปเราก็จะไปสู่ที่ดี นั้น ลิ่มที่มันสลักติดล้อรถหรือน็อตที่มันยึดล้อรถเนี่ย รถที่มันหมุนไปได้เพราะลิ่ม กรรมก็เหมือนกันญาติโยมมันก็สลักติดอกติดใจนี่นะที่มันหมุนไป ทำไมคนไปเกิดเป็นเทวดาก็เพราะว่ากรรมเป็นตัวพาไป ทำไมคนถึงไปเกิดเป็นพรหมก็เพราะว่ากรรมนั่นแหละพาไป ทำไมถึงไปเกิดเป็นคน มนุษย์ที่ดีสูงศักดิ์ก็เพราะกรรมนั่นแหละพาไป ทำไมคนบางคนไปเกิดแล้วตระกูลยากจนก็เพราะว่ากรรมนั่นแหละพาไป อาตมาไปประชุมเมื่อวานนี้ที่วัดศรีอุบลรัตน์ เป็นวัดที่มีครูบาอาจารย์จังหวัดอุบล ได้ไปก่อตั้งและรวบรวมไว้ ไปประชุมเรื่องแผนการ เผยแผ่ธรรมะ นะในยุค เอ ไอ ยุคนี้เป็นยุค เอ ไอ นะ เราทำดีๆเนี่ยบริษัท เอ ไอ ก็ จะให้เรา ส่งรายละเอียด ซึ่งจะมีรายได้จากการที่มีค่าโฆษณา ในคลิปของอาตมาใน YouTube ก็มีโฆษณาหลายอันที่เข้าไปใช้ อันนี้เขาก็แจ้งมาให้อาตมาทำเชิง ตอบรายได้อะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมว่าเราตอนนี้เรามีมือถือก็สามารถที่จะ ทำรายได้ได้ เราก็ไม่คิดว่าเรา อยู่ที่บ้านที่วัดแล้ว เราสามารถเชื่อมหากันได้ ซึ่งเราได้ถูกตัดขาดระหว่างบ้านกับวัดหรือชุมชนมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ด้วยความกลัวโรค โดยเฉพาะโรคโควิดเนี่ยกลัวกันมาก จนเขาบอกว่าถ้าไม่ฉีดไม่ฉีดวัคซีนแล้วจะตาย กลัวถึงขนาดนั้นนะ แต่คนที่ไม่ฉีดวัคซีนเขาก็ยังไม่ตายก็มีคนที่ฉีดวัคซีนแล้วตายไปก็มี อันนั้นเราก็รณรงค์กันทำให้คนห่างจากวัด ห่างกิจกรรมห่างเรื่องการสมาทานศีลห่างเรื่องการฟังธรรมไป แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะรณรงค์กลับมาอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัย แต่อย่างไรก็ตามท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ดีชั่วเนี่ยหลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าแล้วใครเป็นคนจดทะเบียนว่าดีชั่ว เราคงจะเคยเห็นว่ามีพญายมใช่ไหมหรือยมบาล ยมบาลจะเป็นผู้จดบัญชีว่าคนนี้ทำดีทำชั่วอย่างเงี้ย อันนั้นก็เป็นภาพที่ที่เราเห็น บางวัดก็มี บันทึกจด นะว่าเนี่ยยมบาลเป็นผู้จดบันทึกความดีชั่วของเราอย่างเงี้ย แต่อาตมามาศึกษาในธรรมะคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยความดีชั่วเนี่ยผู้ที่จดจำ ผู้ที่จดที่จำไว้เนี่ยก็คือ ความรู้สึกนึกคิดของเรา ผู้เจ้าว่ากรรมทั้งหลายเกิดจากใจมีใจเป็นหัวหน้าเป็นใจเป็นผู้นำไป เจตนานี่แหละเป็นกรรมถ้าไม่เจตนาก็ไม่เป็นกรรม ใจนี่แหละ <coughs> มีเจตนาแล้วเป็นกรรมไม่มีเจตนาก็เป็นกรรม คราวนี้รู้แล้วว่าความคิดเนี่ยมันเป็นกรรมเหตุเกิดของกรรมนั้นคือผัสสะอ้าว เราก็กลับมาดูว่า ผัสสะทางไหน ผัสสะทางตาผัสสะแปลว่าการกระทบ ผัสสะทางหูคือ ได้ยินเสียงผัสสะทางจมูกได้ดมกลิ่นผัสสะทางลิ้นได้รับรส ผัสสะทางกายได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง ผัสสะทางใจคือความรู้สึกนึกคิด เห็นไหมว่า ใจนี้เมื่อไปคิดไม่ดีก็แสดงว่ามันได้กระทบผัสสะที่ไม่พอใจ นะไม่พอใจทางไหนทางตาทางหูจมูกลิ้นกายนี่แหละไปจนถึงใจ นั้นพระเจ้าว่า ใจนี่แหละเป็นกรรม ผัสสะเป็นที่เกิดของกรรม มันมีอยู่ตลอดวันตลอดคืนเลยกรรมนี้ คราวนี้เมื่อ เมื่อใจนี้กระถูกผัสสะกระทบปุ๊บใจก็ไปคิด ถ้าเป็นสุขก็พอใจถ้าเป็นทุกข์ก็ไม่พอใจเห็นไหมฮะตัวนี้เป็นตัวจดเป็นตัวจำ อันตัวจดตัวจำที่แท้จริงนั่นก็คือจิตของเรานั่นเอง นะจิตใจเนี่ยเป็นตัวจดจำโยม ทำอะไรไม่ดีเนี่ย จำได้นาน โยมสังเกตดูแล้วถูกทำร้ายถูกตีถูกด่าถูกเบียดเบียน จำได้เป็นสิบปียี่สิบปีบางคนจำได้ถึงตอนแก่จนตายก็มี เนี่ยมันจดไว้แล้วเห็นไหมจิตจำในเรื่องไม่ดี อันนี้แหละเป็นตัวจดตัวจำ ในภาษาพุทธเจ้าใช้คำว่าผูกเวรจองเวรมัดเวร ก็คนนี้มาด่าเราเราก็เลยผูกมัดไว้ไว้นี่มันด่าเรา จำไว้จำแต่เรื่องไม่ดีเห็นไหมฮะ อันนี้คือเจ้ากรรมนายเวรที่เราคิดกันพูดกันพระเจ้าเจ้ากรรมนายเวรไม่มีนะแต่มีแต่ผู้ผูกกรรมผูกเวร ใครเป็นผู้ผูกก็จิตนี่แหละไปผูกไว้ไปมัดไว้นะ พระเจ้าก็เลยสอนว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้ละกรรม ให้ละจิตที่ผูกอาฆาตให้มันเจริญเมตตา นั่นเป็นอากาศนั่นเป็น อารมณ์ นะให้ทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปถ้าเราไม่ทิ้งมันจะติดเราไปเหมือนลิ่มสลักล้อรถหรือน็อตที่มันยึดล้อรถเราหมุนไป แต่เมื่อเราเมื่อไรก็ตามเราทิ้งสลัดไป กรรมนี้ก็ไม่มีนะ อันนี้แหละเป็นตัวจดเป็นตัวจำ ใน ธรรมบทญาติโยมในพระไตรปิฎกก็มี พญายมเนี่ย เวลา <coughs> พระพุทธเจ้าทรงเอามาเล่าให้ฟังนะว่าเมืองนรกเนี่ย พญายมหรือยมสะเนี่ย เวลาสัตว์ตายแล้วเนี่ย ไปเมืองนี้ พระพญายมก็จะถามว่า พ่อมหาจำเริญ นะว่า ท่าน ท่านท่านท่านเคยทำอะไรมาบ้างไหม นะจะเตือนสติก่อน ท่านจะถามพญายมนี้ถามปัญหาอยู่ห้าข้อนะหนึ่ง ถามว่าพ่อมหาจำเริญท่านเคยเห็นเด็กเกิดเด็กอ่อนเกิดใหม่ไหม นั่นนี่ข้อที่หนึ่ง สองท่านเคยเห็น คนแก่ไหม เห็นคนเจ็บป่วยไหม เห็นคนตายไหม เห็นคนถูกจองจำไหม นะ เมื่อก็ถามปัญหาห้าข้อนี้แล้วสัตว์นั้นก็ตอบว่า เห็น เห็นแล้วคิดยังไง สัตว์นั้นบอกว่าไม่คิดยังไงเลย นะไม่ว่าจะเห็นเด็กเกิดมาก็ไม่คิดยังไงเห็นคนแก่ก็ไม่คิดยังไง เห็นคนตายก็ไม่คิดยังไงเห็น <coughs> เขาถูกจองจำถูกติดคุกติดตารางก็ไม่คิดยังไง ท่านก็เลยถามว่าแล้วท่านคิดอะไรอยู่ ไม่คิดอะไรเรามัวประมาทอยู่ เห็นไหมมัวประมาทอยู่ไม่คิดอะไร ประมาทก็อาจจะสนุกสนานเปิดเพลินกินเหล้ากินยาอะไรไปอย่างตามเรื่องเนี้ย พญายมก็ว่าอ้าว ถ้าอย่างนั้นท่านต้องตกนรกนะ เพราะเห็นเด็กอ่อนเกิดใหม่ก็ต้องคิดว่าโอ๋หนอเรานี้เกิดมา เป็นเด็กอ่อนนอนหงายเพราะกรรม นะเกิดมาแล้วในที่สุดเราต้องแก่นะ นะแล้วเราก็ต้องเจ็บนะเราก็ต้องตายนะ ถ้าทำไม่ดีก็ต้องติดทุกข์ติดตารางนะ ฉะไหนหนอเราจะทำแต่กรรมดี เห็นไหมสร้างความดีเช่นมีทานมีศีลมีภาวนา แต่นี้ท่านไม่ทำ ท่านเป็นผู้ประมาทท่านจะต้องได้รับผลกรรมที่ท่าน ประมาท ท่านอย่าโทษว่ากรรมนี้เกิดจากมารดาบิดาเกิดจากครูบาอาจารย์เกิดจากเทพเจ้าทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านเป็นอย่างนี้ แต่กรรมนี้เกิดจากที่ท่านไม่รู้ท่านมัวประมาทอยู่ ท่านจึงต้องรับกรรม นะแล้วก็เอาสัตว์นรกนี่ไปตก นรกตามวิบากกรรมต่างๆที่กระทำมาเห็นไหมฮะ อันนั้น เราทั้งหลายญาติโยมเมื่อเราได้ศึกษาในเรื่องอย่างนี้ สร้างกรรมหนักฝ่ายดี กรรมหนักฝ่ายดีทำอย่างไรพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ให้เจริญสมถภาวนา สมถะทำยังไง ถ้าสายครูบาอาจารย์เราก็บอกว่าให้กำหนดพุทโธหายใจเข้าว่าพุทหายใจออกว่าโธใช่ไหมฮะ หรือสัมมาอรหังนะสายปากวัดปากน้ำ สัมมาอรหังสัมมาอรหังนะหรือจะเอา ที่หลวงพ่อพุทธทาสได้ตรัสไว้เป็นคำสอนมีในพระไตรปิฎกพุทธเจ้าทรงสอนว่าการเจริญอานาปานสติอานาแปลว่าลม ให้มีสติอยู่กับลมหายใจให้ได้อย่างเงี้ยหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจออกยาวก็รู้ หายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจออกสั้นก็รู้อันนี้ก็ได้ อันเนี้ยพระองค์ทรงตรัสว่านี่จะเป็นการสร้างกรรมหนักฝ่ายดี เมื่อเรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกได้ดีแล้ว มันจะเกิดธรรมอันหนึ่งคือรักก็ไม่รักชังก็ไม่ชัง เห็นสภาพธรรมทั้งหลายอ๋อเป็นเพราะกรรมกายนี้เป็นกรรมเก่าเป็นเพราะผัสสะเป็นที่เกิดของกรรม ใครก็ตามจะทำดีทำชั่วก็เพราะผัสสะที่มาทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจนี่เองจึงได้ไปทำ เห็นเขาทำความดี เนี่ยผัสสะทางตาเห็นแล้วอยากทำความดี ได้ฟังเสียง ที่ดีเสียงธรรมเสียงคำสอนของพุทธเจ้าอยากฟัง เนี่ยทำกรรมดีเพราะเสียงบางคนชอบฟังเพลงก็ไปชอบฟังเพลงไปเต้นรำอันนี้ก็ไปทางเรื่องของ เป็นอกุศลนะเป็นข้าศึกต่อพรหมจรรย์อย่างเงี้ย เมื่อวานก็ได้กล่าวไว้ละเรื่อง พราหมณ์ไปอวดกับพระพุทธเจ้าว่าเขานี่แหละ เป็นนักแสดงเป็นนักเต้นรำเป็นนัก แสดงโจ๊กแสดงตลกนะทำให้คนเห็นแล้วหัวเราะเขานี่แหละต้องไปเกิดบนสวรรค์ชื่อว่าหาสิกะนะ พระเจ้าไม่ใช่ตกนรกชื่อว่าหาสิกะนะ เพราะประมาทอย่างเงี้ย วันนี้ก็เลยถือโอกาสกล่าวธรรมนี้ให้ญาติโยมทั้งหลายได้รับฟังกัน เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเพราะว่ามีฝนตก เมล็ดฝนมันตกลงมาใส่สังกะสี สังกะสีก็ดังนะ นะมันก็เลยมีอย่างนี้จากเมล็ดฝนที่ตกลงมา บางครั้งก็มีเมล็ดถี่บ้างบางทีก็เมล็ดห่างบ้าง ถ้าเมล็ดถี่มันก็จะดังรัวๆถ้าเมล็ดห่างก็ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก <laughs> อย่างที่ท่านทั้งหลายได้รับฟังแต่เสียงเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับลองนั่งฟังเดี๋ยวก็เกิดขึ้นเดี๋ยวก็ดับไป พุทธเจ้าว่าลมหายใจเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไปตัวเราทั้งหลายก็เหมือนกันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป อันนี้เป็นธรรมะทั้งหมดเลย แต่เราสามารถแก้ไขด้วยการสร้างกรรมดีกรรมดีก็จะเป็นตัวจดจำแต่เรื่องที่ดีเรื่องโยมมีทานมันก็จดจำเรื่องทานเรื่องมีศีลโยมก็จดจำเรื่องศีลเรื่องของการรักษาลมรักษาจิตมันก็จดจำเรื่องรักษาลมรักษาจิต อันนี้เป็นสิ่งที่ดี นะก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามา วันนี้มีหมอออนนะ อยู่ขอนแก่นโน่นนะ โยมผ่านอยู่กำแพงเพชรนะก็โพสต์เข้ามาโยมสุเทพ นะอยู่ที่บ้าน <coughs> ทุ่งสมปล่อยก็โพสต์เข้ามา ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่ ตื่นขึ้นมาแล้วก็ได้ติดตาม ฟังไปเรื่อยๆธรรมะ คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นไปด้วยความพ้นทุกข์เป็นไปเพื่อความหน่าย และเป็นไปเพื่อทาง แห่งการสู่พระนิพพานนะ ก็จะไปบิณฑบาตละเสียงระฆังดัง นะก็ขอโมทนาขอเจริญพร